สวัสดีครับ นี่นะครับ คือบะหมี่นะ อร่อย หมี่ขาว ลวก เรือสมิ อามาสกะ หายาก เป็นหมี่ชนิดที่หายากมาก อร่อยนะ ตรงๆ เลย อร่อยกว่าผัดหมี่อะ ASMR ที่จริงควรกินกับด้วย มันกินกับมันนี่ ตัดสินใจ แทบจะไม่มีขายเลยครับ เขย่าเลย อร่อย ถ้ากินเสร็จแล้วกินน้ำแป๊บ แก้วนี้หายากนะครับ อย่าง
เอาอีกวะ
เอ้า
มีนะ
มีกับเนื้อ มีกับเนื้ออันนี้
กระดูกหมู
จ้ะ ย่างแซ่บเลย แก้วหายากครับ ยังมีของกินอีก ใครที่อยากกินนะ ใครที่อยากให้ผมกิน อยากกินผมกินในวันนี้ กินแปลกๆ อะไรแบบนี้ กดไลค์เลย กดไลค์จริงๆ นะ อย่าลืมกดไลค์นะ โอ้โห จับตัวแก้วไว้ด้วย มันเป็นแก้วประหลาด มันต้องจับตัวแก้วแบบนี้ ดื่มง่ายๆ ASMR มาแล้ว ของดีมีคุณภาพ เนื้อหายาก ไม่ใช่กระดูกหมู มันคือเนื้อหายาก ผมค่ะ กับเนื้อไก่คาเวียร์ กระดูกหมูแหละ น้องอยากเล่นกับหนูปานนั้นได้บ่
มันบ่มีหมู่เล่น
คือบ่สงบเงียบกันเลย คือบ่นอน
ไปนอนตื่นเหรอ ไปนอนตื่น
ตาย ตาย ตาย
แต่หนูน้อยๆ หนูก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะ
หนูบ่ได้บ้าปานนี้ ควบคุมตัวเองบ่ได้นะ
แม่ว่าหนูน้อยๆ ก็จะเป็นจังซี่คือกัน
แม่บ่เห็นเนาะ
เอาเป็นจังซี่บ่เห็นกันเลี้ยงมา
แต่ตอนน้อยๆ หนูบ่ได้เป็นแบบนี้ครับ
นะ
หนูอารมณ์ดีอยู่นี่
อีหลี อารมณ์ดีแบบไหน
ตอนน้อยๆ หนูตีไหนบ่ล่ะ
ตีเนี่ย
กินเนื้อ ลวกกันตัว คลิปวิดีโอนี้จบที่ 13 นาทีนะ ใส่มาก ไม่ได้ โคตรดังเลย เต้นเลยนะ โอเค น้องเต้นน้องเต้น หายไปแล้วไหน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 เล่นกับแมวอยู่นะ เดี๋ยวก็จะโดนกัดนะ อิ่มมากครับ ดื่มน้ำแบบพิสดาร แก้วน้ำบ้าคลั่ง ของผม รักไม่ดี
ฮะ
เดี๋ยว
แซ่บบ่ โอ้ย ตาย
เดี๋ยว